วันนี้ไอ้ไว้มา ลุยโคนะครับวันนี้ไปอูนาอูไลครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองดูกันว่าหมายกว้านข้างขี้โคมันจะเข้าก่อน โดนนะอันยังมั้ง โอ้ย อุ้ย โอ้ โดน โดนแล้วนะ โดนปลายังก่อน
Wow!
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านกันตัวครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพาเย้อครับต้อนรับเข้าสู่ในช่วงที่ฤดูกาลน้ำปิงยังมาหายจากสีแดงแต่ข่าววงในก็ยังรุดมาเสมอครับว่า วันใดที่เราหากวานได้เรามักจะเจอปลาเก็ตปลาเบอร์วันนี้ไอ้ไว้ก็มาในช่วงของฤดูน้ำแดงครับวันนี้มาได้มาจ่อมเป็นหน้าดินนะครับวันนี้มาจ่อมกันเป็น ชิงหลิวระยะ 1.8 สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลากันตัวถ้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้ไอ้ไว้มาลุยโคนะครับวันนี้มาบุกหมาย เพราะว่าหมายแบบโคนะครับวันนี้นะครับซึ่งจะมาตามหากว้านมาตามหาปลาเก็ตเนาะ เพราะว่าวงในเป็นรุดมาบอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าน้ำแดงอ่ะต้องไปหากว้านครับนะ ต้องไปหากว้านที่มันน้ำนิ่งๆแล้วเราลองใจเบ็ดชิงหลิวสั้นๆ18กา24กาวันนี้ไอ้ไว้ก็เริ่มเป็นระยะ 1.8 นะครับลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สภาพหมายที่เราจอมนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ดูอุปกรณ์ครับว่าวันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรมาพ่องสำหรับนานาที่บ่นคิดถึงคุณพ่อนะครับช่วงนี้คุณพ่อเลี้ยงลูกไอ้ไว้อยู่นะครับเลี้ยงหลานนะครับเลยถ้าออกกันมา2คนจะมามีใครเปลี่ยนเลี้ยงหลานนะครับช่วงนี้นะครับก็ อย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจตัวนะครับนาๆอาจจะคุ้นหมายนี้นะครับเพราะหมายนี้ไอ้ไว้เคยมาตอนที่น้ำมันมาแดงเนาะนะไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับที่เราโดนปลาดุกกันเยอะๆนะครับเนาะได้ปลาเกตตัวที่เอะนะครับเนาะไปนะครับไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับผมทุ่นจมไปละ แม่ดูครับหมายสวยงามครับเริ่มต้นกับเป็นที่ระยะ 1.8 นะครับวันนี้เอาไว้จะเน้นงัดทิ้งเนาะมาเน้นโยนเนาะนะครับ ดูหมายครับ น้ำอย่างแดงเลยนะครับนะฮะและสูตรอาหารที่เขาลักมาจากวันนี้กับประเทศสูตรอาหารของไทยครับนั่นคือสูตรอาหารที่น่าถามหา แววหนึ่งรอมีไหนแน่วันนี้ใจสูตรอาหารเป็นสูตรอาหาร แววหนึ่งแววหนึ่งแววหนึ่งปิกมาแล้วนะครับ แน่วันนี้ก็อาจจะผสมขนมปังเห็นหน่อยนะครับเพื่อประท้องว่าลูกโดดเนาะ เอา ที่แน่ๆทุ่นจมไปละมีไหนเนี่ยฮะ ใช่อะ มีสักอย่าง ไปอูนาอูไลครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองดูกันว่าหมายกว้านข้างขี้โค มันจะเข้าก่อน จอดก่อนครับทุ่นจมไม่ได้พอสักกำ ใกล้ๆเลยนะครับนะหยอดใกล้ๆหน้านี่เลยนะครับ นี่ จอมแบบหัวแม่ตีนอะ วันนี้นะครับ จอมสไตล์แบบใกล้ๆแบบ แถวหัวแม่ตีนเราเลยนะ ถ้าอากาศดีวันนี้น่าจะได้หันทุ่นนะครับแต่ถ้าอากาศไม่ดีก็คงจะ ปลาไปซูมไปได้นะครับเพราะวันนี้ค่อนข้าง จะมีบางช่วงที่น้ำมันโฉบไหลวูบนะครับ โดนโอ้โหนั่นแน่ สุดดอกครับ โอ้โห อะไรวะ กำลังลงครับลวดไปแล้วมืด เฮ้ย ปลาอะไรปลาอะไร ถ้าอากาศมีเจอนี่ได้พอทุนแน่นอนครับ การแก้เกมของไอ้วายนี่คือไอ้วายจะ จอมตัวและอ่อยตัวเนาะ จอมตัว อ่อยตัว โอ้ โดน แล้วนะ โดนปลายังก่อน เปิดประเด็นมาที่ปลาดุกก่อนครับ ว้าว เอา โอเค ขนาดหนีมานะนี่แล้วนะ อุ้ย ปลาดุกมานั่งห่อ โอ้ โห เปิดประเด็น มาตัวแรกดูครับผมนี่ ใช้งามครับมันๆครับนั่นนะ ขอแจ้กันเนอะ มันได้เฮ้ย ประมาณช่วงเมื่อเช้าเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค บอกว่าวันนี้จะได้หันแปดเกตพ่อง <laughs> ทุ่นเงียงไปเงียงมาเลย เปิดประเด็นตัวแรกกับปลาดุกเสร็จแล้ว ชัดเจ๋วไปเลย เงียบไปเลยนะครับตอนนี้ นี่คือเสน่ห์ของความสวยงามของธรรมชาติ <laughs> วันนี้อากาศเปิดแต่นะครับเสียดาย เงียบไปหน่อยครับหัวมันจะเข้านะ เสียดายรอน้ำมาแต่เจ้าละ มีหมาย โดนนะอันยังหมอ โอ้ กำลังโจม มานี่เห็นตัวมาเบ้ย มันเปาะกู้มันได้แต่นะแมงมูนี่นะ อันนี้ ก็เนอะออกก็เนอะ หรือว่าจะต้องเคลียร์ปลาดุกมันเสี่ยงก่อน ขนาดแล้วครับแม่มแล้วตัวดอก อันนี้ใส่น้อยเหลือตะกี้หน่อยเนาะ โอเคใส่ก่อน อ่ะ มีเวลาสักกลางครับยังลุยได้อยู่ กับหมายปลาโค ของใครมันหู้นำมันหนักนะเสือ มาล้อมันจะมาก่อนดอก ไงขนาด เรายังรอหมายปลาโคที่ให้มันเสี่ยงก่อน เป็นงามเป็นดี มาได้กับแบบนี้นี่เป็นเพราะว่าสีสันธรรมชาตินะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถจะเลือกปลาได้ โอ้ ไฮเซฟ มีสักอย่าง ปลาดุกว่ะ ไม่เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่า เงียบขนาดเลย ปลาเก็ตมาเข้าเลยนะครับวันนี้โดนแต่ปลาดุกเลยอะอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ คือการแบบกินแบบปลาเก็ตแบบจุ๊บยังกับปลาโดนเลยเอ๊ เย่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  ตอนนี้คือเงียบตึงหลวงตึงหลายแล้วนะครับ ก็มาเข้าสักป่าแล้วตอนนี้ วันนี้กับมีไหนมดอุ้ย มากินเข้ามากิน เข้ามากิน โอ้ยเงียบเลย ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด โอ้ย มาครับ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  โดนตัวบโดนตัวมาได้บโดนตัวมาได้ เข้ามา เอาปานทำละ เดิน โอ้ปานโอ้โอ้ ปานอีก ใช่แก โอ้ปานหุ่นขนาด คิวเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โดดขึ้นมาเลยนะ โอ้ เฮ้ย เอาแล้ว ปลาดุกฮั่น โอ้ <laughs> ตอนนี้เราเจอแต่ปลาดุกนะครับตอนนี้คือตามหาปลานิลมาเจอเลยนะครับหายกับไปว่าปลาดุกหายกับไปว่าปลาดุกครับ เดี๋ยวลองพ่อหาไม้เดียว นะครับก่อนที่จะ เก็บคอปิ๊กเพราะตอนนี้มันเริ่มใกล้เวลาละนะครับ บ่ายไว้มีธุระต่อนะครับเสียดายครับ เสียดายที่วันนี้แบบ ปลานิลมายอมเข้าเลยอะ มาจอมเล่นได้อะ แต่ตอนมาจอมเล่นก็คือมาจอมตอนน้ำเขียวนะ ปลานิลปลานิล ปลานิล พอละ โอเคครับนะตอนนี้ก็ตกมาพักใหญ่ๆแล้ว น่าจะต้องถึงเวลางานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเสียดายครับวันนี้ที่ น้ำแดงเฮาก็ยังมาได้หัน ปลานิลเด้อนะครับสำหรับงานท่านไหนที่อยากหันเอาไว้จบน้ำปิงปลานิลอย่าลืมคอมเมนต์ มาบอกกันนะครับถ้าน้ำเขียวอาจจะได้มาเห็นนะครับแต่วันนี้คือสุดปัญญาละโดนไม้หน่ะก็ปลาดุกปลาดุกแล้วแหมอย่างคือเวลาตอนนี้คือเดี๋ยวไว้ต้องไปธุระต่อเดี๋ยวเรา เก็บครัวกันดีกว่าเพราะวันนี้อากาศมีละเสียดายหมายจากงาม นะครับเพิ่นมาคว้าไว้บะคำด้วยนะครับเสียดายเสียดายยังมีความรู้สึกว่าเสียดายอยู่ในเก็บครัวกันดีกว่าครับผม อันนี้ตามกติกาครับเรามาได้ปลาเก็ต ปลาดุกตัวนี้2ตัวนะครับ ที่เราได้กันที่ตัวรูตะกี้ไอ้มาก็จะถือว่าวันนี้ไอ้ไว้จะ ปล่อยเนาะ อ้าว หลอกแน่ไปห้องปลาเกตมาเนอะ โอเคนะครับ ปล่อยเรียบร้อย มันถือว่าทำตามกติกาหน่อยนะครับตามคนนี้นะครับมาแลกปลาเกตเนาะ แดงเหมือนเดิม เก็บของไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปกันด้วยครับวันนี้เป็นทริปสั้นๆครับน่าจะทำให้นะม่วนอาจจะน้อยหรือว่าอาจจะนักนั่นก็แล้วแต่นะครับวันนี้ไอ้ว่าขอบคุณคอมเมนต์ดีๆขอบคุณการติดตามขอบคุณการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากนะทุกท่านกันด้วยนะครับเสียดายครับวันนี้ที่เราไม่ได้หันปลานิลสักกำนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้หันปลาดุกพอได้หันตัวปลาตัวนะครับผม ไม่ได้เวลาละเดี๋ยวจะมาตันไปงานหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กับช่องพาเย้อวันนี้ลาทุกท่านกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ